มากับตาโย่งคลิปนี้เดี๋ยวตาโย่งพาไป ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้
ไปไหม ไปกับพี่ไหมที่พี่จะพาน้อง
มากับตาโย่งเดี๋ยวตาโย่งพาไป ไป
วันนี้ไปไหน
วันนี้ไปคุยแซ่บโชว์
ใครคุยเหรอ
ไปด้วย
ไปไหน ไปคุยกับปู่ อ๋อโอเค
โอเคไปคุยกับหลาน
โอ้ย
ไปคุยแซ่บโชว์กัน
ไปพระรองลงสำรองสำเร็จไปอาเซียกเทพยาไทย อังรีดูหนังปีนางสังฮีอนุสาวรีย์ประชา
ตอนนี้เรากำลังไปนั่งอยู่บนพาหนะนะครับ มุ่งหน้าไปที่ แกรมมี่ ถนนอาเศร้า
อโศก
อโศก
ไปบางยี่ขันบางชันบางปิ่งวอชิตเมอรีคิงไป
ทำอะไร
คนหนวด รถติดระหว่างรถติดคนหนวด
ปู่อยู่บนรถนี่ปู่ทำอะไรบ้างเนี่ย
โห เล่นดนตรีเป่าขลุ่ยเป่าแซกเล่นกีตาร์เล่นกับเล่นชิงเล่นฉาบเล่นแฮนแพนเล่น iPad โกนหนวดใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าแต่งตัวบนรถทาแป้งบนรถเยอะ
แล้วอยู่บ้านทำอะไร
นอน
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ตึกแกรมมี่อยู่ข้างหน้านี่ ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์ตรงนู้น ถึงแล้วเดี๋ยวเราเอาหน้าไปแต่งก่อน เนี่ย
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
นี่เหรอ
แต่งหน้าห้องนี้
คิดถึงตาก็
ตาคุณตา
ตาไม่ค่อยดีนี่ตานายกไม่ค่อยดีไม่ใช่ว่าคุณตา
บางโพบุคโลบางซอนบางบอนซาทอสะพานมอสะพานใหม่บางรับบางวาบางนาบางพลีบางขุนเทียนบางกะดีบางขุนนนท์แค่รายและไปเซ็นทรัลแฟชั่น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ลูกใช่ใช่
ไปแล้วแบบแล้วนายโย่งรู้สึกไงบ้างหลาน
อะไรเข้าตาลูกอะไรเข้าตา love love ใครรอใครวะ ตาหุ่นดีไหม ดีไหม มาก มากคืออะไร
ตามที่ตาคิด
แล้วแต่ จะบอกว่าพุงมากใช่ไหม
อันนี้คุณแม่นะฮะคุณแม่ อันนี้คุณพ่อนะคุณพ่อ คุณพ่อ
พ่อเปปเปอร์แต่แม่ขี้เหร่ตาย อันนี้คุณแม่สโนว์
อันนี้แม่สโนว์แม่สโนว์
ได้พ่อขี้เหร่ตายได้แม่สวยแม่
ดีว่าได้ปู่ถ้าได้พ่อได้แม่ขี้เหร่ตาย
เขาบอกว่าลูกสาวสวยอะได้พ่อหรือได้แม่
ได้พ่อแหละ
แล้วถ้าได้ปู่อะ
วันนี้เป็นงานอะไร No photo no photo ปรับ50
วิดีโอ
โอ้วิดีโอ
ไม่ได้ photo แต่วิดีโอ
วิดีโอปรับ500
โอ้โหงั้นหยุดเถอะ
คำพูดอันนี้อันนี้อ๋อ เคยเลิกไปพักแล้วกลับมาติดใหม่
ต้องไปเลิกพังกระบอกปะ
ใช่ต้องไปเลิกทำกระบอก
อ๋อไอ้นี่ไลฟ์ครับไลฟ์
อะไรมา
อะไรนะ IG
IG เหรอลูกเหรอ
IG ย่อมาจาก
Instagram
IG เราย่อมาจากอะไร
Instagram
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 พี่น้องถามพี่น้อง
สามพี่น้องนับตั้งแต่พี่โน แล้วก็พี่เปอร์แล้วก็น้องโย่ง
แปลว่าคนนี้เด็กสุด
เด็กสุดครับที่ FC แปลว่าอะไร
แฟนคลับแฟนคลับ
เหมือน KFC นะ
ใช่ครับ
KFC ย่อมาจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เกือบโดนต่อยหน้าเมื่อกี้ เกือบตรงนี้เลย
เขายิ้มให้
ได้ เมื่อ โอ้โหใกล้ไป ลิงอะลิง เจ้าชูเนี่ย
นะครับสู่รายการคุยแซ่บโชว์ หล่อๆคนนี้แนะนำตัวให้คุณผู้ชมนิดนึงได้ไหม
สวัสดีครับชื่อเปปเปอร์ครับอายุ15
ผมส่วนทางด้านนี้นะครับคนสวย
สวัสดีค่ะหนูชื่อสโนว์อายุ12ค่ะ
นี่เป็นการไหว้เด็ก gen ใหม่นะฮะสวัสดีค่ะ
เขินน้องเขิน
เขินเวลาเขิน
มาถามเปเปอร์นิดนึงตอนนี้แบบดังแล้วในโซเชียลใน TikTok มีสาวๆเข้ามากรี๊ดแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกเขินครับ เหมือนแบบ ปกติไม่ค่อยเป็นอะไร อะไรนี้มาเป็นแบบอะไรที่มันเป็น new มากเลย
ครับ
น้องอะไรรู้สึกว่าประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบจะได้เจออะไรแบบไม่เคยเจอแบบนี้
แล้วสโนว์พี่ไหม ตั้งแต่ก่อนก็นิดนึงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่โตแล้วก็อยากให้แบบว่าฟรีสไตล์บ้าง
แล้วน้าโย่งห่วงไหมเปปเปอร์แบบอายุ15แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีสาวๆมากรี๊ดเริ่มแบบมีชื่อเสียงกลัวเขาแบบจะเหลิงจะหลงละเริงอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ห่วงในหลายด้านแต่ว่าห่วงไหมก็ไม่ได้ห่วงนะครับมันเป็นปกติของคนหล่อคือว่ามันได้ DNA ไปจากตายหรืออะไรเงี้ย
คนมาทาบทามไหมคะให้แบบว่าเข้าวงการ
มีอยู่บ้าง
จริงเหรอ
น้าโย่งสนับสนุน
ถ้าเขามีทิศทางที่จะไปแบบนี้ เราก็สนับสนุนเต็มที่ ครับผมสนับสนุนเต็มที่เท่าที่เราสนับสนุนได้นะแล้วก็ขอฝากด้วยแล้วกันเอาฝากเลยดีกว่านะ ใครจะให้หลานผมทำเลย เอาเลย
พร้อมพร้อม
พร้อมเลย
พร้อมสนับสนุน
ลง ลง ขึ้น อีกลงเอ
ตามตาม
อาจารย์เองเข้ามาหาเขา โย่งยืนประกบด้วยน้าโย่งยืนประกบน้าโย่งยืนประกบอาจารย์ด้วย music มา
แล้วก่อนรถประตูรถหนีบนิ้วเนี่ยตอนเล็กเขาก็มีนิ้วนะหนีบนิ้ว หนีบนิ้วแล้วเขาก็ร้องเลยเงี้ยแล้วเขาก็มาหาปู่ปู่บอกไม่เป็นไรลูกปู่เคยโดนหนีบเขาหนีบแค่2 นิ้วปู่นะโดน5 นิ้วไป4 นิ้วเลยนะ4 นิ้วอย่างงี้ ใช่ โดน4 นิ้วแล้วเจ็บยิ่งกว่านี้อีกเพราะว่ามันพลาดกันได้ทีหลังก็ระวังนะลูกทีนี้เขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อฉันไม่ได้เจ็บอยู่คนเดียวในโลกเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดกับฉันคนเดียวในโลกนี้ เราจะบอกว่าปู่ทำตัวบ่อยกว่าแล้วปู่ก็ระวัง
แต่บางคนถ้าเกิดว่าประตูนี่พังประตูนะ จริงประตูมันไม่ดี
เคยเห็น
ยังไง
แบบว่า ประตูนี่ปุ๊บตีประตูอย่างเงี้ย ตีนี่ทำหลานฉันเลยเงี้ยเราจะไม่อย่างนั้น
กลายเป็นเรา
เรา
ล้มเหมือนกัน
ก็ดีนะถือเป็นการสอนที่แบบที่ดีนะนะฮะ
Enough is enough. I can't bring my ears like เธอศูนย์เพราะฉันคงทำใจไม่ได้ก็ไม่รู้จะทนเท่าไรนี่คืออาการไม่ผิดแล้ว Hello นี่มันจะแล้วมันจะฟัง Beside me, you side me I will never find me, find me เจอเรื่องอะไร just you for me I wanna need you say it's all I จะ
มันจะปนๆหน่อยลูกนะ
เงยอย่าลืมกันเนอติดตามเปปเปอร์เข้าไว้ ติดตามเปปเปอร์ แล้วเราก็เจอ กันใหม่เอีย
นี่จะบอกว่า เรื่องนาทีชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มันใกล้ตัวเรามากนะคือบางทีเนี่ยซินแสอาจจะไม่ได้ทักเตือนก่อน แต่หมอเนี่ยเขาเตือนเราเลยว่าการใช้ร่างกายอย่าหักโหม
เราเห็นเขาป่วยเขานอนติดเตียงหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็นึกเนาะถ้าเป็นตัวเราเราจะทำยังไงเราว่านอนติดเตียงแล้วก็ฉันพูดไม่ได้ ขยุกขยิกอะไรก็ไม่ได้ แต่สมองมันคิดได้หูได้ยินทีนี้เราก็จะรับแต่เรื่องแบบมันอึดอัดเหมือนตกนรกทั้งเป็นแล้วก็จะพาคนที่ไม่ป่วยตกนรกทั้งเป็นไปด้วยคือต้องดูแลเราอะไรเงี้ยบอกแกปล่อยฉันเลย โอเค
โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ
ขอแนวตั้งด้วย มาแนวตั้งครับนับหนึ่งสอง
ครับขอบคุณมาก
ไอ้สิ ผมเคยเจอตอนเด็กไหมอ่ะ
เจอ
ใช่ไหม
โซโล่แบบเร็วมากเลย
มองไม่ทันเลยอ่ะ
บางคนฟังไม่ทัน
คนมาคนกลับ อุ้ย
หิวตอนนี้ดาราของเราหิวข้าวแล้วครับดู
เดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับบ้าน
เดินทางกลับบ้านครับไปกลับบ้านอู้ขวัญกลับบ้านเนอะอู้ขวัญกลับบ้านเนอะ
แล้วโย่งไม่กลับบ้าน
เดี๋ยวโยกกลับบ้านด้วยไม่ใช่ขวัญอย่างเดียว
ไม่ไปมีนบุรีหลักสี่ปากเกร็ดจะพาน้องไป ไปไหมไปไหม ไปไหม ไปกับพี่ไหม
หิวข้าว หิวข้าวตอนอยู่ที่นู่นก็ไม่หิว พอเดิน ทางมาหิวรถมันติด ว่าแล้วตอนนี้หิวข้าวคนที่ทำกับข้าวให้พวกเรากิน ไม่รู้เขารู้ได้ยังไงว่าเราหิวข้าวมีอะไรกินมีอะไรกิน
มาเลย
มาบ้านแม่แย่ แม่บ้าน นี่กับข้าวยายสมเป็นไง นี่
โอ้ ของชอบ ตะโยก อันนี้อะไรคะเนี่ย น้ำยาปลาตะโยง มีกระชายด้วยเนี่ย อันนี้ของพ่อโดยเฉพาะ
มีหลายอย่างเลยเดี๋ยวรอหลาน ครบแล้วก็กินกัน
หลานชายจะมากินตีนไก่ลูกสาวจะมากินตีนไก่
มาแล้ว มาแล้วคนกินมาแล้ว
หิวข้าว
หิวข้าวเลยนั่งเลย เปเปอร์มาลูกป่ะ
นี่เอาพูดไปไหนมาก็ไม่รอดที่บ้าน
มาลูกเปเปอร์มา
โอ้โหอาหารเต็มโต๊ะยิ่งกว่าร้านภัตตาคาร
ตอนนี้
ก็เดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนึง
เรื่องไข่เจียวอร่อยอ่ะ นี่มาแล้วอ่ะอันนี้อะไร ส้มตำ
ส้มตำปลาร้าของโปรดอ่ะ
หลังจากที่กลับจากรายการคุยแซ่บโชว์ บ้านเราก็เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้คือ
แซ่บแซ่บ
ยายสม เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้ว และครอบครัวเราก็มากินข้าวด้วยกันด้วยความหิวมาตลอดทาง ฝากช่องโย่งสเตชั่น YouTube ด้วยนะครับกดกระดิ่งกดอะไรบ้างนะลูก
กดดัน
กดดัน กดอะไรมั่งเปปเปอร์
กด follow
กด follow สโนว์กดอะไรเงี้ยมีอะไรให้กด
กดกิ่งหน้าบ้าน
กดกิ่งหน้าบ้านแล้วจะเข้า YouTube ได้ บ้านเราตลก ครับบ๊ายบายครับขอบคุณทุกท่านครับ
พี่ปุ้มพี่ปุ้ม
โอ้โห